ฝนตกตั้งแต่เช้า ฝนตกทั้งวันเลย มิกะเซ็ง <laughs> ฝนตก
ไม่สนุก
ฮะ
ไม่สนุก ฝนตกทุกวันทุกวัน
เดินใส่ผ้ากันฝนมาเช็คเอาท์มากินข้าวนะคะ อยู่ที่ร้านเดิม ร้านเดิมที่เรากินเมื่อวาน อาหารมาอีกแล้ว ข้าวผัด ตอนนี้บ่ายโมงกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าวนะ เพราะว่าฝนมันตกตั้งแต่เช้านะ อันนี้เป็นสั่งแกงเขียวหวานไปนะ แต่พริกแกงเขียวหวานไม่มีนะคะ ก็เลยต้องใส่พริกแกงเผ็ด หน้าตาเอเวียลากิปซะ
Niin.
ชิม เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินโรงแรมนะคะ รอให้ฝนหยุดตกก่อน จองไปแล้ว ฝนตกหนักมาก เงาสั่งมาไซส์กลางนะคะ ไม่กล้าสั่งมาเยอะ กลัวกินไม่หมด พี่กะหิว กู้มา นะชิม องโกกุ้ยปะ
Ei vähän tuossa pizza. Ihan ok.
กินไป
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me? 'Cause I'm free.
ตอนนี้นะคะมานั่งรอเช็คอินเนาะ เปียกหมดเลย เราเดินเลยไปนะคะ แต่ที่จริงอะโรงแรมอะมันอยู่ใกล้ๆ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ซอย ซอยเก้าสิบสี่อะ คือมันอยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ แต่เราอะเดินเตลิดไปทางฝั่งนู้นค่ะ เดินกลับมาใหม่ ก็เลยมานั่งรอเช็คอิน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ
โอเคครับสวัสดีครับ
ฝนตกไหมขอบคุณค่ะ
สวัสดี ครับผมใช่ฮะ
ไปนะคะ เงา มีการนุ่มไหมหรอ
Yksi nolla kahdeksan.
จะพาไปดู ดูมะละกอใหญ่ตัว มะละกอ มะละกอตัวใหญ่ อันนี้เป็นห้องที่เราจองอ่าจากุชชี่นะคะ เราจองใน อ่า Agoda มันก็เลยถูกลงนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศฝนตก อ่ะฮะ อังโกโตยมี เนาะ
Three o'clock oder?
ล็อกหรือเปล่า ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เช็คอินแล้วเนาะ เข้ามาปุ๊บ ประตูก็มีปัญหานะคะ ต้องไป ช่างมาดูเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องเอานี่นะคะ คืนละ สามพัน บาทนะคะ จองใน Booking อ่ะ มันก็เลยราคาถูกลงเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปดู นี่ ตอนแรกมีว่าจะไปนวด อาร์ เอฟ นะคะ ที่หัวหินเนาะ คือจองเวลาไปแล้วนะคะ บ่าย บ่ายสาม แต่ ฝนตกนะคะ ก็เลย ไปไม่ได้ เราขับมอไซค์มาไง มันก็เลยไม่สะดวก ก็เลยส่งข้อความไปหาพี่แกว่าเออยกเลิกก่อนนะ นี่นะคะ อันนี้ก็ทะลุ ทะลุไปห้องนอนเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เขาก็จะมีพวกผ้าพวกอะไรให้นะคะ นี่ก็จะเป็นพวก หมวกอาบน้ำอะไรเงี้ยนะ แก้ว สบู่ ก็จะไปดูข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นในตู้เย็น เปิดยังไง มี เครื่องดื่มอยู่ด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น sparkling wine นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทไอ้ขวดเนี่ย เนี่ย นี่ก็จะเป็นพวกกาแฟกาแฟ เราจะนอนที่นี่หนึ่งคืนก่อนเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ป่ะมาเน่ เวสซายสินานอน รองเท้ามิกะ รองเท้ามิกะเดิน โอ้โห เป็นสี อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะ มาฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นเมนู ช้อปปิ้งพวกอะไรนะ นี่ เปิดไฟหน่อยจ้า เอา นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เป็นอะไรอะ เป๋าตัง มีเป๋าตังด้วย นี่จะเป็นพวกเครื่องดื่ม พวกเซตอาหารเนาะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นอน ที่นอนนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นวิวนะคะ ก็โอเค ที่นอนนุ่ม เดี๋ยวจะพาไปดูวิวข้างนอก แต่ฝนตกอ่ะเพื่อนๆ ยุงนะ ระวังยุง ฝนตกนะคะ บรรยากาศ ฝนตก ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบาร์ อะไรเงี้ย บรรยากาศ ลงไปสระว่ายน้ำไหม สระว่ายน้ำข้างล่าง แต่ฝนตกจ้า มิกาบอกว่า ไม่โอเคเลยเหมือนข้างหน้าตรงนี้เนาะ เป็น แต่ แต่ถ้าเป็น อ่า ถ้าตรงข้างหน้าตรงนั้นไม่เป็น ไม่เป็นบาร์จะโอเคมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยส่วนตัวอะไรเงี้ย เออ ฝั่งนู้น ยังมีทิชชู่อยู่เลย ว่าอยากลงไปอยู่ <laughs> นี่นะคะ คือมันไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเหมือน มานั่งอาบแดดอะไรเงี้ยเออ นี่ ประมาณนี้นะคะ
If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one, you're so easy to love. Hmm, you're easy to love. Yeah, it's so easy to love.
ตอนนี้นะคะกำลังจะออกไปข้างนอกเนาะ อ่าหมิวนะคะทิ้งมอไซค์นะคะไว้ที่โรงแรมเก่านะคะแล้วก็กระเป๋านะคะก็มันไม่ได้ไกลกันมากก็เลยเดินใส่ผ้ากันฝนมานะ มาอีกมาโรงแรมที่เราพักตอนนี้นะคะตอนนี้กำลังจะไปข้างนอกเนาะจะไปซื้ออ่าจะไปแลกเงินด้วยนะคะแล้วก็จะไป อ่าซื้อพวก อ่าพวกน้ำพวกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ อ่า ที่นี่เขามีบริการรถนะคะไปส่งที่ สถานที่ต่างๆด้วยนะคะเขาจะมี มีอะไรนะ shopping mall ตรงใกล้ๆตรงนี้นะคะนั่นแหละเราก็จะไปที่นั่นนะคะเพื่อ จะไปแลกตังค์ด้วยเมื่อกี้ ช่างมาซ่อมประตูตอนนี้ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ กาโตตาละองโกออน มีอันนี้ไหมอ่ะ นี่เขามีอันนี้อยู่ อ่า ร่มนะคะเอาร่มไปด้วยเพราะว่าตอนตอนไปเราก็จะให้เขาไปส่งตอนตอนกลับมาเราก็จะ ใช้ร่มนะคะ <laughs> เอาโอตาตามามุการ
Onko se lävä joo?
โยเซออนอิโซ
Yksi vai kaksi?
อึกสิ อันนี้จะเป็น breakfast นะคะตอนเช้าอันนี้เป็นเซตเนาะ เบียร์ มีพิซซ่าเซตด้วยนะคะเก้าสิบเก้าบาท ไปกำลังจะไปข้างนอก บรรยากาศไม่เป็นใจเลย ฝั่งนู้นเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แต่ฝนตก <laughs> ไปไหนไม่ได้ Onko siellä on salille?
Ei ole tuolla ei.
ฮะ Missä?
Näyttää näyttää.
Eikä alhaalla tuolla. เห็นไหมนะคะฝนตก ห้องเราอยู่ฝั่งโน้น ไปจ้า ข้างหน้า อันนี้จะเป็นข้างหน้านะคะ มีโรงจำนำด้วยข้างบนก็จะมี rooftop ด้วยนะคะเพื่อนๆไม่กลับไป ไปกลับไปเลย ถึงแล้วนะคะ จะไปแลกตังค์ด้วย ตอนแรกนะคะ ที่เราจองโรงแรมไปเราคิดว่าอยู่ใกล้ ใกล้แต่ไอช้อปปิ้งอันนี้เนาะ แต่ไม่ใช่นะคะ ฝนตกโอ้ย รองเท้ามิกาออกสีด้วย เป็นสี สีเหมือนมุสติกาเลย บลูเบอรี่ <laughs> เวลาถอดมา เป็นสีแดง มันก็เวียลานะละกะ food market เราจะไปเดินดู มิกะหิวกินแม่โขงอะไรนะ มิกะเซ
Niin, jos löytää.
มิกะเซนะคะหรอแม่โขง
Joo.
มีเหรอ
Se on semmoinen uusi style, että ei ole enää niin paha kuin ennen.
อ่ะฮะ วารโร ขายดอกไม้ของโน้น Mitä siellä? Ruokaa vai?
Market Town. Se on varmaan jotain vaatteita ja
Meneekö katsoa? เหรอ มิกะ มันใน องก็มือจ้ะ
Myy. Myy.
<laughs> อุตส่าห์บอกจะให้มิกะไปนวดนะคะแต่เขาน่าจะขายอะ Hot price อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ มาฟัง
Yeah, I can even focus on.
ตอนนี้นะคะก็กลับมาห้องแล้วเนาะไปเอามอไซค์แล้วนะคะ ดูหมิวว่าจะไปสระผมหมิวสระเมื่อวานนะที่โดนฝนแล้วก็มัดมัดไว้นะคะพอปล่อยออกมาโหฟูมากเลย เหมือนผมผมเป็นหยิกเลยอะ ดูก็เลยเออเอาไว้สระเองดีกว่า เพราะว่าถ้าสระไปก็ โดนฝนก็เหมือนเดิม วันนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะไป อาร์ เอฟ คือนวดนะคะ นวดที่ดูดไขมันเนาะก็คือไม่ได้ไปโทรไปยกเลิกพี่เขานะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันเลยนะ เพิ่งมาหยุดตอนประมาณบ่ายสี่โมงเย็นอะ ก็เลยนัดนัดแกบ่ายสามนะ พอหยุดตกปุ๊บ ก็เออเสียดายมากเลย ก็เลยเออเดี๋ยวเราดูพรุ่งนี้นะคะ ค่อยค่อยไปอีกเนาะ ก็มานั่งอยู่นะคะ นี่ มิกะยังไม่ออกมาเพราะว่า <laughs> มีคนนั่งอยู่ตรงตรงสระว่ายน้ำนะคะ
Yeah, I can even focus.
สิบสามเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะให้มิกะ ลองชิมนะคะหมิวหมิวยังไม่เคยลอง ซื้อมาจาก ในร้าน สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่มากู
Ei sitä kovin hyvää ole. Vähän roin.
มิกะไหมบอกไม่อร่อย
On se vähän strawberry noin. Tai jotain.
Say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do.
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปว่ายน้ำเนาะเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ชุดนี้นะคะ สั่งมาจากชีอิน <laughs> สั่งมานะคะ สั่งมาจากชีอินนะคะ ราคาไม่แพง เป็นชุดว่ายน้ำ ประมาณนี้จ้า